สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับกับรายการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น <coughs> รักษาได้ด้วยตัวเองนะครับ ฟังไม่ผิดครับคุณสามารถรักษาโรคหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้ด้วยตัวเองครับ โดยที่คุณไม่ต้องเดินทางไปไหนไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับแค่คุณดูคลิปให้เข้าใจนะครับแล้วก็ลงมือปฏิบัติตามเท่านั้นเองครับ อาการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นก็จะทุเลาเบาบางลงแต่ถ้าเกิดใครทำสำเร็จก็หายครับกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติ เหมือนเดิมครับ ยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ เชื่อตัวคุณเองครับลองพิสูจน์ ตามที่ผมพูดดูนะครับหรือถ้าใครยังไม่มั่นใจก็อ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูก่อนก็ได้นะครับ เพราะจะมีผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายมาลงคอมเมนต์ให้ท่านผู้ชมนั้นได้อ่านเพื่อการันตีตัวเอง การันตีคลิปตัวนี้นะครับสร้างความมั่นใจกับตัวเองว่า จะทำตามดีหรือไม่นะครับ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นครับท่านผู้ชมนะอาการเริ่มต้นนะครับ <coughs> ปวดหลังครับ อาจจะปวดไม่มาก นะครับนิดๆหน่อยๆแล้วก็ร้าวลงไปในเบ้าก้น นะครับจากนั้นก็ลงขาครับจะมีอาการชาที่ฝ่าเท้านะครับเดินแล้วรู้สึกเจ็บ นะครับ ใครเป็นหนักๆเนี่ยเอามือกดในแก้มก้นดูนะครับทั้งสองข้างนะครับจะรู้สึกว่าเหมือนมีลูกกลมๆนะฮะอยู่ในแก้มก้นนะเหมือนลูกกลมๆไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องไปกลัวนะครับมันก็แค่กล้ามเนื้อที่หดตัวลงไปครับ เลยกลายเป็นมัดกลมๆนะครับงั้นไม่ต้องตกใจนะครับคราวนี้อาการจะหนักขึ้นนะครับใครที่เป็นแล้วไม่รู้สาเหตุไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆครับ และความหนักหน่วงของการเป็นก็จะทวีคูณมากขึ้นครับเริ่มต้นจากอาจจะเป็นที่ปวดขานะครับปวดเอวปวดสะโพกปวดหลังนะครับ <coughs> หลังจากนั้น มันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นครับเช่นจะเดินไปไกลๆไม่ได้ครับเดินไปสักประมาณ 5-6 ก้าวก็ไม่ไหวละปวดนั่ง เริ่มรุนแรงมากขึ้นเพราะไม่รู้ครับว่าเกิดจากอะไรนะครับไม่รู้ว่าเป็นตรงไหนด้วยครับรู้แต่ว่าอาการมันอยู่ที่ขาอยู่ที่เบ้าก้นอยู่ที่หลังรู้แค่นี้แต่ไม่รู้ว่าต้นตอมันคืออะไรนะครับทำให้เป็นมากขึ้นนะครับ คราวนี้พอเราปล่อยไปนานเข้านานเข้านะครับมันจะทวีความรุนแรงถึงขนาดที่ว่า ยืนไม่ได้ครับท่านผู้ชมเนี่ยยืนอย่างเงี้ยยืนไม่ได้ครับปวดมากเลยต้องไปนั่ง พอนั่งเสร็จปุ๊บ หนักกว่านั้นนั่งไม่ได้ครับต้องนอนแล้วครับนอนถึงจะรู้สึกดี ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะนอนรู้สึกดีครับแต่ก็ยังเจ็บอยู่นะครับเพราะอาการรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆด้วยสาเหตุที่เราไม่รู้นั่นเองนะครับจึงกระทำการซ้ำๆทำให้มันเป็นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เมื่ออาการรุนแรงถึงขั้นขีดสุดท่านผู้ชมจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงเหมือนผมนะครับผมติดเตียงมาทั้งหมดนี่4 เดือนนะท่านผู้ชม ติดเตียงอย่างเดียวเนี่ยมันก็อยู่ได้แหละแต่คราวนี้ติดเตียงด้วยทรมานด้วยคือติดเตียงด้วยแล้วปวดด้วยครับมันอยู่ไม่ได้นะครับ มันทรมานนะครับทรมานทุกลมหายใจที่คุณเข้าออก คุณจะรู้สึกทรมานตลอดเวลาเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะเหมือนมีคนเอาเข็มเอามีดมาทิ่มเข้าไปในตัวคุณนะในขาในเอวคุณนะครับความรู้สึกนะ ทรมานมากทรมานจนร้องไห้นะครับบางคนก็ไม่อยากจะอยู่แล้วเบื่อชีวิตที่ต้อง คือกลัวจะตื่นอะตื่นปุ๊บมันจะปวดเลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองนึกขึ้นนะว่าพอเราตื่นปุ๊บเราปวดเลยอยากตื่นไหมไม่อยากนะผมอยากจะนอนอย่างนั้นนะครับผมติดเตียงอยู่4 เดือนนะแล้วก็รักษาจนหายด้วยท่าที่ผมสอน แบบนี้ครับก็คือท่านอน5ท่าท่ายืน1ท่าหายเลย หายเลยนะครับผมใช้ระยะเวลารักษาตัวเองอยู่ประมาณ 4-5 เดือนนะท่านผู้ชมนะถึงจะอาการดีขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆหายกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะคราวนี้ <coughs> อย่าให้อาการมันหนักไปกว่าผมเลยนะครับขอให้ทุกคนฟังดีๆนะครับ <coughs> วิธีที่เราจะรักษาผมจะทำให้ดูต่อไปนี้นะพอผมทำเสร็จแล้วผมจะอธิบายว่าทำไมถึงต้องทำนะครับแต่ท่านผู้ชมดูครับดูท่านี้ให้ดีนะนี่คือท่ารักษานะครับท่ายืนนะครับส่วนท่านอนทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดู เอาเป็นว่าดูท่านอนทำก่อนดีกว่าเนาะอ่ะดูท่านอนทำครับนี่คือท่านอนทำนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมนี่ก็คือห้องนอนของผมเองนะครับเป็นไงครับ ผมเนี่ยใช้ผ้าห่มบางๆเลยนะครับปูกับพื้นปูนนะครับท่านผู้ชมสัก 2-3 ผืนนะครับ ให้มันไม่หนาให้มันไม่นุ่มนะครับให้มันแบบว่านอนได้ไม่เจ็บหลังนะครับ สบายๆครับ อ่ะมาดูครับท่าที่1นะท่านผู้ชมนะ ให้เราใช้แขนครับตั้งชันขึ้นมาแบบนี้นะครับท่าที่1นะมันมี5ท่านะครับท่านอนทำนะครับ ค้างไว้30วินาทีครับ มันจะปวดหลังมากนะเวลาทำมันก็อดทนไว้ครับ ทำไปประมาณ30วินาทีครับพอเสร็จก็พักครับท่านผู้ชมพักก่อนนะครับ พักแป๊บนึงแล้วก็มาต่อในท่าที่2ครับด้วยการ <coughs> ดันมือขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับให้มือเราอยู่ตรงศีรษะนะครับดันขึ้นมาครับให้สะดือเราเลยพื้นเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็นับไปครับ1 ถึง 30นะครับครบก็พอครับท่านผู้ชมคราวนี้มันจะปวดมากกว่าท่าที่1นะให้อดทนไว้นะครับ พอครบก็พอครับนอนพักนะครับ นิดนึงนะฮะแล้วก็มาต่อด้วย ท่าที่3เลยนะครับท่านผู้ชม ท่าที่3เนี่ยมีคนทำหายกันเยอะมากแล้วนะท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลองฝึกทำท่าที่3ดูก็ได้นะครับ ชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งครับ แล้วก็เอาอีกข้างมาไขว้ครับข้างไหนไขว้ข้างนั้นก็พับเพียบลงไปนะครับ เอาผิดข้างผิดข้างเอาด้านนี้ครับ เขย่าครับให้ได้30ครั้งนะครับ ถ้าเขย่าไม่ไหวก็ใช้มือช่วยเขย่าครับให้ได้30ครั้งนะครับ ยิ่งเขย่าแรงจนเข่าติดพื้นเลยอ่ะก็ยิ่งดีนะครับแต่แรกๆมันจะทำยากครับมันจะปวดหน่อย นะครับ <coughs> พอเสร็จข้างนึงก็ไปอีกข้างหนึ่งครับ ข้างนี้ไขว้ข้างไหนไขว้ข้างนั้นก็พับเพียบลงไปครับแล้วเขย่าแบบนี้นะครับ ให้เส้นมันตึงครับเส้นเอวเนี่ยมันตึงนะฮะกระดูกมันลั่นถ้ามันลั่นทั้งกรึบอะไรแล้วก็โล่งครับ เนี่ยกระดูกเส้นข้างเราเนี่ยนะครับ <coughs> ให้มันครบ30ครับท่านผู้ชมนะพอครบ30ก็พอครับ ต่อไปเป็นท่าที่4แล้วท่านผู้ชมนะท่าที่4นะให้ท่านผู้ชมไปหาเก้าอี้มานะครับหรือไม่ก็เตียงก็ได้นะครับก็เตียงนะครับแล้วก็เอาขาเนี่ยไปพาดเก้าอี้ไว้นะครับหรือก็เตียงก็ได้นะครับพาดไว้ จากนั้นก็ใช้มือนะครับนิ้วชิดติดกันแบบนี้นะครับแล้วก็ดันไปที่หน้าขานะครับ ดันแรงๆดันค้างไว้ครับ30 วินาทีครับท่านผู้ชม อย่ากั้นลมหายใจนะห้ามกั้นลมหายใจนะครับดันค้างไว้30 วิ ท่านี้ก็มีคนทำหายมาเยอะเหมือนกันนะครับมาครบ30 วิก็พอครับท่านผู้ชมนะ เอาละมาถึงท่าสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมท่าที่5ครับ ให้เราคุกเข่าครับท่านผู้ชมนะคุกเข่า จากนั้นเนี่ย <coughs> ให้เรานั่งบนส้นครับ นั่งบนส้นแบบนี้นะฮะเอามือชิดกันแบบเมื่อกี้ครับไว้ที่หน้าขาเหมือนเดิมนะครับไว้ที่ขอบเกงในนะสันด้วยมือ มือก็ดันไว้ทั้งสองข้างนะครับยกก้นขึ้นมาจากส้นครับ แขนตรงทั้งสองข้างนะอ้าขาออกนิดหน่อยนะครับแล้วก็เขย่าเนี่ยหรือโยกแบบนี้นะครับเนี่ยขย่มแบบนี้นะครับ30 ครั้งครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมทำแล้วมีเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนนะดังกรึบเมื่อไหร่นะ โอ้ยมันจะโล่งครับมันจะสบายตัวครับท่านผู้ชมก็จะเบานะครับ และนี่ก็คือท่านอนทั้ง5ท่าครับท่านผู้ชมนะฮะ ลองไปทำกันดูนะครับรับรองว่า ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมนะทำทุกวันนะครับเช้ากลางวันเย็นนะครับถ้าไม่เวลาก็ทำตอนเช้ากับตอนก่อนนอนก็ได้ครับคือตอนตื่นมาทำนะแล้วก่อนนอนทำเนี่ยมันก็ดีขึ้นแล้วนะครับนี่คือท่านอนทั้งหมด5ท่าครับผมนะ
โอเคนี่คือท่านอนทำที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะครับมันดีมากทำบ่อยๆท่านผู้ชมจะดีขึ้นบางคนก็หายเพราะท่านอนทำ5ท่านี้ก็มีนะครับแต่ท่ายืนทำที่จะเห็นต่อไปนี้คือสุดยอดของวิธีรักษาแล้วนะครับดูให้ดีนะครับท่านผู้ชมนะใครทำสำเร็จ กระดูกสันหลังเคลื่อนตัวจัดเรียงกันแล้วมีเสียงกระดูกลั่นดังกรึบคุณหายแน่นอนนะครับดูนะครับ ให้เราอ้าขาครับ45องศาเนี่ยดูนะไกลๆนะ45องศาอ้าขาอย่างนี้นะครับจากนั้นให้ใช้มือครับมือเนี่ยครับ นิ้วชิดติดกันนะครับนิ้วชิดติดกันนะครับหันเข้าหากันอย่างนี้นะใช้สันด้วยมือครับไว้ที่ขอบกางเกงในครับ ทั้งสองข้างนะไว้ที่ขอบเกงในนะสันด้วยมือนะ นิ้วหันเข้าหากันนะอย่าหันออกนะหันเข้าหากันอย่างนี้นะครับพอไว้ที่สัน ขอบกางเกงในนะสันให้มือนะ ให้ใช้อุ้งมือครับดันหน้าขานะครับเวลาจะดันก็ย่อเข่าไปก่อน ย่อเข่าแล้วก็ดันแขนสองข้างให้ตรงแบบนี้ให้ตรงแบบนี้นะมันจะตึงหลังครับมันจะตึงหลังครับ พอเรารู้สึกตึงหลังปุ๊บให้เราก้มหน้าลงแล้วเข่าตึงทั้งสองข้างครับก็จะอยู่ท่านี้ครับไกลๆหน่อย แล้วอยู่ท่านี้ครับ ท่านี้ครับแขนสองข้างแนบลำตัวเห็นไหมพออยู่ท่านี้เสร็จปุ๊บท่านผู้ชมโยกครับ30 ครั้งคือโยกไปอย่างนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ให้ครบ30 ครั้งนะครับ เวลาท่านผู้ชมโยกนี่นะครับโยกลงไปให้ผลักมือไว้ด้านหลังนะครับโยกลงไปให้ผลักแขนทั้งสองข้างไว้ด้านหลังนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้กระดูกสันหลังเนี่ยมันยืดออกจากกันครับปลื้ด ถ้ามันยืดออกจากกันแล้วมีเสียงดังกรึบเมื่อไหร่ท่านผู้ชมจะโล่งแล้วก็หายจริงๆนะครับ อ่ะท่านผู้ชมก็ทำไปนะครับ30 ครั้งนะครับ1 2 3อย่ากั้นลมหายใจนะเวลาทำในห้ามกั้นลมหายใจเด็ดขาดปล่อยลมหายใจธรรมดานะครับอย่าเกร็งอย่ากั้นนะถ้าเกร็งกระดูกจะไม่ลั่นนะครับ คือเป้าหมายของเราให้กระดูกมันลั่นครับให้มีเสียงดังกรึบมันจะจัดเรียงกระดูกใหม่นะครับ พอทำไปครบ30 ครั้งก็พอครับเวลาพอก็ย่อเข่าแล้วก็ดันตัวเองขึ้นครับ ทำแบบนี้ครับท่านผู้ชมเช้ากลางวัน เย็นก่อนนอน4เวลาเลยนะรอบละ30 ครั้งถ้าใครไม่ไหวก็รอบละ15 ครั้งก็ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมทำสำเร็จนะแขนตรงแบบผมเลยนะ กระดูกสันหลังมันจะเคลื่อนตัวมันจะจัดเรียงกระดูกสันหลังให้ตรงครับ มันจะดังกรึบท่านผู้ชมจะหายคนที่เป็นกระดูกคดก็ทำได้นะทำท่าผมเนี่ยมันจะค่อยดัดกระดูกให้ตรงขึ้นครับสรีระท่านจะตรงขึ้นนะครับเอาละคราวนี้มันมีปัญหาครับเวลาทำหลายๆคนจะมีปัญหาปัญหาอย่างแรกก็คือแขนไม่ตรง ทำท่าผมเนี่ยแขนจะเป็นอย่างนี้ครับก้มไปปุ๊บเอ้าทำไมเอายัดเข้าไปไม่ได้เหมือนที่จ่าทำวะนะ ผมก็เป็นเหมือนกันครับในช่วงแรกผมเอาเข้าไปไม่ได้ครับเอาแขนเข้าไปแล้วมันติด ครับมันก็งออยู่อย่างเงี้ยครับผมจึงต้องเพ่งไปที่แขนแล้วก็ฝึกทุกวันให้แขนมันตรง อ่ะคราวนี้ผมจะบอกว่า <coughs> วิธีทำท่าผมเนี่ยนะครับ1มี3ข้อท่านผู้ชมต้องทำให้ได้นะครับแล้วท่านผู้ชมจะหายแน่นอนนะครับข้อที่1ครับแขนต้องตรง ข้อที่2ครับ อย่ากั้นลมหายใจหรืออย่าเกร็งนะครับข้อที่3ให้ทำแรงๆเราจะไล่ไปทีละข้ออย่างช้าๆอย่างชัดๆนะครับข้อที่1ครับแขนต้องตรงแน่นอนครับทุกคนทำแล้วแขนจะเป็นแบบนี้ครับงอเอาเข้าไปไม่ได้ ถ้าผู้ชมทำแบบนี้ไปเลยครับทำแบบนี้แหละงอๆนี่แหละฝึกไปเช้ากลางวันเย็นรอบละ30 ครั้งรอบละ15 ครั้งก็แล้วแต่ แต่ต้องทำทุกวัน4เวลาถ้าท่านผู้ชมทำครบ1เดือนเมื่อไหร่นะครับโดยที่ท่านผู้ชมไม่หยุดเลยนะ มันจะตรงในเดือนที่2ครับจากที่งอๆอย่างเงี้ยแล้วเราทำทุกวันนะเพ่งไปเรื่อยเพ่งไปเรื่อยมันจะค่อยๆตรงครับค่อยๆตรงค่อยๆตรงค่อยๆตรงแล้วก็ตรงแนบลำตัวแบบนี้เลยครับเมื่อก่อนผมก็ไม่ตรงเหมือนกันครับผมก็ฝึกอย่างเงี้ยครับหลายเดือน จนแขนมันตรงทั้งสองข้างเมื่อมันตรงทั้งสองข้างปุ๊บมันก็พร้อมที่จะรักษาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่1ฝึกทุกวันแขนจะตรงนะครับข้อที่1นะครับ แรกๆจะเจ็บมากนะ แรกๆจะเจ็บมากนะการทำท่าผมเพราะอะไรแขนไม่ตรงครับมันก็เหมือนกับงอตัวธรรมดาซึ่งหมอก็บอกแล้วว่าห้ามก้มห้ามงอนะมันจะเจ็บมากนะหมอท่านพูดถูกนะครับแต่ลักษณะที่งอของผมคือมีแขนเป็นตัวค้ำยันครับจึงงอและก้มได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องฝึกให้แขนตรงให้ไวที่สุด ภายใน 1-2 เดือนให้ไวที่สุดไม่งั้นมันจะเจ็บมากขึ้นนะครับโอเค ต่อไปข้อที่2ครับ ข้อที่2นะครับก็คือ ท่านผู้ชมจะต้องไม่กั้นลมหายใจไม่เกร็ง นะเพราะอะไรเพราะเป้าหมายของผมเนี่ยให้ทำแล้วกระดูกมันลั่นแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเกร็งและกั้นไว้มันจะไม่ลั่นเลยกระดูกผมจะยกตัวอย่างนิ้วให้นะถ้าผมเกร็งไว้แล้วผมดึงมันจะไม่ลั่นเห็นไหมไม่ลั่นนะแล้วถ้าเกิดผมไม่เกร็งอะดังไหมดังไหมครับ ดังไหมดังทุกข้อเพราะเราไม่เกร็งไม่กั้นหลักการเดียวกันครับอย่าเกร็งอย่ากั้นทำไมผมต้องพูดอย่างนี้ในข้อ2เพราะว่า มนุษย์เราเวลาเจ็บมันจะเกร็งมันจะกั้นโดยอัตโนมัติซึ่งไอ้ท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่าช่วงแรกมันจะเจ็บมันจะเกร็งมันจะกั้นเราจะต้องฝืนไม่เกร็งไม่กั้นให้ได้ข้อที่2นะ ฝืนครับอย่าเกร็งอย่ากั้นถึงจะเจ็บมากก็ตามอย่าเกร็งอย่ากั้นโอเคข้อ2ผ่านแล้วนะต่อไปข้อที่3ครับให้ทำแรงๆฟังไม่ผิดให้ทำแรงๆทำแบบไหนอะทำแบบนี้ครับ ทำท่าที่ผมสอนนี่แหละครับแต่ก้มให้แรงและผลักแขนให้แรงครับอย่างนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างนี้เลยครับเหมือนทหารเป๊ะเลยนะทำให้แรงไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวเจ็บเพราะคุณไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วนะครับ ชีวิตคุณไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วคุณต้อง ทุ่มเทให้มันครับความเจ็บปวดจะต้อง ไม่สามารถหยุดยั้งคุณได้คุณต้องไปให้ได้นะคุณต้องมีกำลังใจที่สูงมากเพราะฉะนั้นทำแรงๆแต่ฟังให้ดีก่อนทำฟังให้ดีก่อนนะครับฟังให้จบ การที่คุณจะทำข้อ3แรงๆได้นั้นเนี่ยคุณต้องมั่นใจก่อนว่าข้อ1ข้อ2คุณผ่านแล้วก็คือคุณแขนตรงแล้วคุณไม่กั้นลมหายใจแล้วคุณถึงจะทำข้อที่3ได้นะ เพราะฉะนั้นข้อที่3นั้นเก็บไว้ทำในเดือนที่2ที่3เมื่อคุณฝึกแล้วแขนตรงแล้วไม่กั้นลมแล้วคุณจึงใส่น้ำหนักทำแรงๆในข้อที่3แล้วคุณก็จะหาย ถ้าคุณได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวดังกรึบเมื่อไหร่สวรรค์เสียงสวรรค์ที่ใครๆก็อยากได้ยินครับคุณจะหายและคุณจะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม คุณจะกลับมาเป็นคนเดิมครับชีวิตคุณจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตามนี้เลยนะครับคราวนี้เรามาดูซิว่าไอ้ท่าที่ผมให้ทำต่อไปนี้เนี่ยทำไมต้องทำ ทำไมถึงต้องทำแล้วมันทำไมทำแล้วมันจะเกิดอะไร นะครับมาดูกันนะครับ อาการผมได้บอกไปแล้วนะคราวนี้เรามาดูต้นเหตุมันก่อนต้นเหตุของมันทำไมถึงเป็นได้การที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้ก็เพราะว่า หลังเราเนี่ยมันจะมีกระดูกหลายข้อครับแต่ละข้อมีวุ้นรองไว้ครับวุ้นตัวนี้นะครับจะนุ่มๆคล้ายๆเจล เขาเรียกหมอนรองกระดูกครับมันจะรองให้กระดูกไม่ชนกันนะครับ มันจะรองให้กระดูกไม่ชนกันนะครับในหลังเรานี่นะตลอดแนวเลยคราวนี้เวลาโค้งงอไอ้ตัวนี้มันก็ช่วยด้วยครับในการพยุงนะครับเพราะฉะนั้นมันสำคัญไหม หมอนรองกระดูกสำคัญมากๆห้ามตัดห้ามเฉือนมันทิ้งเด็ดขาดนะครับมันสร้างใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ ต่างประเทศนะใส่หมอนรองกระดูกเทียมข้อหนึ่ง 80,000 นะท่านผู้ชมนะ เหล็กไทเทเนียมนะข้อ 80,000 นะท่านผู้ชม3ข้อก็8 3 24 240,000นะเพราะฉะนั้นอย่าได้เอามันออกไปนะครับอ่ะโอเคนะ คราวนี้ไอ้หมอนรองกระดูกตัวนี้เวลามันมีปัญหามันจะปิ้นออกมาครับมันจะปิ้นออกมานิดนึงประมาณมิลนึงเวลาเราไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์ MRI มันจะเห็นว่าหมอนรองกระดูกปิ้นออกไปนิดนึงครับ พอปิ้นออกไปนิดนึงเนี่ยไอ้ตัวนิดนึงนี่แหละมันไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทจะมีอาการระคายเคืองอย่างที่ผมพูดนี่นะครับแต่กรณีปิ้นแบบนี้รักษาง่ายครับทำท่าผมประมาณเดือน2เดือนหายเลยครับ หายเลยไม่ต้องเสียเงินรักษาไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องเดินทางไกลทำท่าที่ผมสอนกรณีที่คุณปิ้นนะคุณไปทำ MRI หรือเอ็กซเรย์ให้ดูก่อนนะว่าคุณปิ้นหรือเปล่า ถ้าปิ้นทำท่านี้หายเลยแต่กรณีที่ผมพูดต่อไปนี้คือมันไม่ได้ปิ้นครับมันไหลออกไปทั้งยวงอย่างนี้เลยครับไหลไปบืด ไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทกดทับแบบเต็มที่ครับมันจึงทำให้เกิดอาการที่ผมพูดนี่นะ อาการที่พูดก็คือการชาครับเพราะอะไรมันทับเส้นเลือดพอเลือดไม่ไปเลี้ยงขาปุ๊บขาก็จะชาขึ้นชาขึ้นปล่อยนานไปขาจะลีบลงเล็กลงเล็กลงพิการ เพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยนะครับ กรณีเดียวกันก็คือมันทับเส้นเลือดด้วยเส้นประสาทด้วยเพราะมันอยู่คู่กันครับพอมันทับเส้นประสาทเกิดอะไรขึ้นเกิดความเจ็บปวดทรมานอย่างที่ผมพูดนี่แหละคือโคตรอภิมหาทรมาน คุณไม่เคยทรมานครั้งไหนเท่าครั้งนี้อย่างแน่นอนคนที่ไม่เป็นจะไม่รู้แต่คนที่เป็นโอ้โหเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะครับ แล้วมันก็ทับเส้นเลือดเส้นประสาทพร้อมกันซะด้วย กรณีที่ทับแบบนี้เวลาเราทำฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ MRI แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ากระดูกชิดติดกันครับ หมอนรองกระดูกหายไปแล้ว มันไม่ได้หายไปไหนนะมันไม่ได้เสื่อมไม่สลายแต่มันไหลไปทับเส้นเลือดประสาทครับแล้วมันก็กลับไม่ได้ เพราะอะไรเพราะมันติดถ้ากระดูกมันชิดติดกันนะครับหมอนรองกระดูกก็เลยกลับไม่ได้ วิธีที่ผมสอนท่านผู้ชมก็คือการจัดกระดูก อ้าออกครับกรึบ พอมันอ้าออกกรึบมันก็จะย้อนกลับเพราะว่ามันมีรากใยของมันอยู่ครับมันก็ย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับพอมันย้อนกลับมาก็คลายเส้นเลือดเส้นประสาท หายเลยครับท่านผู้ชม ฟังแล้วเข้าใจใช่ไหม หายเลยนะหลายๆต่อหลายท่านที่มาพิมพ์คอมเมนต์ว่าหายเลยหายเลยเยอะนะครับ เป็นร้อยเป็นพันคนนะที่เอาท่าผมไปทำแล้วก็ประสบความสำเร็จกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมผมก็สาธุด้วยนะท่านผู้ชมโชคดีมากนะครับ อ่ะ ท่านผู้ชมรู้แล้วหมอนรองกระดูกนี่เองคือตัวปัญหาทำให้เรามีอาการเช่นนี้เพราะฉะนั้นต่อไปนี้อย่าให้ใครมาหลอกได้นะเช่นไปเจอหมอดีพิเศษมากเลยเขาเหยียบเขาทุบเขาต่อเขาดึงเขาหาย อย่าเชื่อนะท่านผู้ชมนะมันจะทำให้คุณเป็นมากขึ้นคุณอาจจะไปทำครั้งแรกดีรู้สึกดีเพราะมัน มีโดนจิตใจของคุณนะทำให้คุณรู้สึกว่าได้รับการรักษาที่แปลกมันทำให้คุณดีขึ้นแต่หลังจากนั้นประมาณอาทิตย์สองที่คุณจะกลับมาทรุดลงครับ คุณลองไปสังเกตตัวคุณดูถ้าคุณไม่เชื่อผมนะคุณไปลองได้ พอคุณลองเสร็จปุ๊บคุณจะสังเกตได้เลยว่าเอ้ย2-3 อาทิตย์มันจะแย่ลงจากนั้นไปอีกเพราะคุณไม่เข็ดหรอกคุณต้องไปอีกพอไปอีกครั้งที่2ประมาณว่าไม่ถึง 2-3 อาทิตย์อาทิตย์เดียวทรุดลง คุณไปอีกไหมบางคนไม่ไปละเพราะเข็ดละแต่บางคนยังไปครั้งที่3อยู่ครับพอไปครั้งที่3เหมือนเดิมครั้งที่สั้นมาอีกพอเผลอไม่ถึงอาทิตย์เจ็บอีก อย่านะครับอย่าไปให้คนที่ไม่รู้รักษานะครับคุณจะต้องไปหาคนที่รู้จริงๆและรักษาได้นะครับ เพราะนั้นฝากกันไปด้วยนะครับแล้วก็ยาเรื่องยาวิเศษยาต้มยาหม้อยาเม็ดอะไรก็ไม่รู้ล่ะนะแผงเป็นพันนะหม้อเป็นพัน กินแล้วหายมันไม่หายครับท่านผู้ชมมันแค่ บรรเทาท่านผู้ชมกินเข้าไปมันคือยาแก้ปวดนี่แหละนะฮะยาแก้ปวดที่มันรุนแรงมากอะนะแล้วกินเข้าไปมันก็หายปวดครับหายทรมาน แต่มันไม่หายหรอกเพราะว่าต้นเหตุคุณก็รู้อยู่แล้วคือหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดประสาท มันไม่มียาชนิดไหนหรอกที่กินเข้าไปปุ๊บกระดูกมันจะอ้าออกเองอืดแล้วมันก็กลับมา เราคิดแค่นี้เราก็รู้แล้วเพราะฉะนั้นเราอย่าได้โดนใครหลอกอีกต่อไปนะครับอ่ะ ถึงตรงไหนนะ <coughs> ท่านผู้ชมรู้แล้วก็คือหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดประสาทคราวนี้ท่านผู้ชมต้องรู้อีกอย่างหนึ่งคือจุดสำคัญละ มันไหลไปได้อย่างไรเราเป็นคนทำให้มันไหลครับ การที่มันไหลไปได้ก็เกิดจากที่เรายืนนานนั่งนานยกของหนักบ่อย ฟังไม่ผิดนะครับยืนนานนั่งนานยกของหนักบ่อยอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทำหมดเลยยิ่งซวยไปใหญ่เป็นง่ายขึ้นเลย ท่านผู้ชมไปดูซิว่าท่านผู้ชมยืนนานไหมนั่งนานไหมถ้าใครยืนนานวันหนึ่งมากกว่า 2-3 ชั่วโมงต่อวันนะ ติดต่อไประยะเวลาสัก5 ปี 7 ปียังไงคุณก็เป็นครับเป็นมากเป็นน้อยเนี่ย มันอยู่ที่การที่ใช้ร่างกายและคุณต้องเป็นแน่นอนไม่ช้าก็เร็วคุณจะมีอาการที่ผมพูด จนที่สุดคุณจะหนัก นะครับสำหรับคนที่ยืนนานๆนะ คนที่นั่งนานๆก็เช่นกันครับ นั่งวันหนึ่ง 3-4 ชั่วโมงติดต่อกันมาระยะเวลาสัก นั่งทั้งวันนะไปติดต่อกันสัก5 ปี 7 ปี 10 ปียังไงคุณก็เป็นนะผมยกตัวอย่างหลายครั้งนะพี่ๆที่ขับรถแท็กซี่เนี่ยเป็นแน่นอนพี่ๆที่ขับรถมอเตอร์ไซค์นะเป็นแน่นอนนะพี่ๆที่ทำงานเย็บปักถักร้อยนั่งอยู่กับจักร หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์เอกสารนั่งทั้งวันนั่งอยู่หน้าคอมทั้งวันยังไงคุณก็เป็น เชื่อ10 ปีเห็นผลบางคนเร็วหน่อย5 ปีเห็นผลนะคุณต้องเป็นนะครับยกของหนักบ่อยๆครับของสิ่งนั้นจะหนักแค่ครึ่งโลก็ตามแต่ก้มไปยกผิดท่าบ่อยๆทุกวันทุกวัน เป็นเร็วที่สุดอันนี้เร็วที่สุดนะครับ จำไว้นะครับอ่ะแถมให้อีกหน่อยก็คือการกระแทก การกระแทกคืออาจจะอุบัติเหตุเกิดในครั้งเดียวเลยรถล้มรถคว่ำตกจากที่สูงปึกไปเลยนะครับโชคร้ายนะครับ เล่นกีฬาผิดประเภทนะครับเช่น เล่นอะไรก็ตามที่แบบฟุตบอลกันแหละเลี้ยงกันอยู่เพื่อนวิ่งสวนไปคู่ต่อสู้วิ่งสวนไปเอี้ยวตัวจะกลับไปแย่งเขาดังแก๊บไปเลยครับ เป็นทันทีนะครับโชคร้ายไงนะโชคร้ายที่สุดก็คือไอจามครับไอและจามเป็นได้ในทันทีคือโชคร้ายที่สุดแล้วนะครับผมเห็นหลายคนเป็นนะเพียงแค่ไอหรือจามเท่านั้นเองครับกระดูกสันหลัง มันอ้าครับหมอนรองกระดูกพุ่งออกไปเลยครับซวยที่สุดนะครับวิธีป้องกันก็คือเวลาจะไอจะจามให้เอามือจับหน้าท้องแล้วเกร็งไว้ค่อยไอค่อยจามนี่ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมก็รู้แล้วนะครับว่า อะไรที่ทำให้เป็นนะครับเป็นได้เพราะอะไรรู้แล้วนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ใครชอบรายการอย่าลืมนะฮะสามารถสนับสนุนรายการได้ตามหมายเลขที่บัญชีนี้นะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณทุกท่านนะครับที่โดเนทหรือบริจาคมาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ5 บาท 10 บาทผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตอบ แทนด้วยการสนับสนุนรายการให้ไปรอดได้นะครับ คราวนี้ท่านผู้ชมครับ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเพราะท่านผู้ชมขาดกำลังใจเมื่อไหร่เนี่ยไอการรักษาก็จะยากเย็นเหลือเกินครับเพราะเราท้อยิ่งทำยิ่งเจ็บใครจะไปอยากทำใช่ไหมเจ็บอยู่แล้วมาทำท่านี้มันเจ็บมากขึ้นใครจะไปอยากทำกำลังใจต้องมีนะครับเราต้องพิสูจน์นะครับว่าสิ่งที่ผมพูดจริงไหมคือคุณทำเดือนแรกคุณจะเจ็บ เข้าสู่เดือนที่2ที่3มันจะเริ่มดีขึ้นเพราะแขนคุณเริ่มตรงคุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแต่ช่วงแรกนั้นเจ็บแน่นอนทุกคนต้องเจ็บครับช่วงแรกนะครับในช่วงเดือนที่2ที่3มันจะค่อยๆดีขึ้นถ้าคุณทำสำเร็จคุณก็หายอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้าใจตรงจุดที่ผมพูดด้วยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่มีอาการรุนแรงนะเช่น ไม่สามารถ ควบคุมปัสสาวะอุจจาระได้รุนแรงนะ นกเขาไม่ขัน ชานะอันนี้หนักนะครับหนักขึ้นเรื่อยๆอาการจะหนักทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านผู้ชมต้องรีบรักษาด้วยท่าของผมและท่านผู้ชมจะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับข้อห้ามมีนะครับ คนที่ผ่าตัดมาแล้ว มี2แบบนะแบบที่1คือใส่เหล็กไว้ข้างในแบบที่2คือไม่มีเหล็กอยู่ข้างใน ถ้าใครผ่าตัดมาแล้วนะครับมีเหล็กอยู่ข้างในห้ามทำนะครับห้ามเพราะผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรร้ายแรงเพราะผมไม่รู้ผมห้ามแต่คนที่ผ่าตัดมาแล้วไม่มีเหล็กอยู่ข้างในนะครับให้แผลหายสนิทเสียก่อนทำได้เลยครับคุณก็จะกลับมา หายนะครับใช้ชีวิตได้เป็นปกตินะครับสำหรับคนที่ผ่าตัดแล้วไม่มีเหล็กนะไม่มีเหล็กทำได้นะครับอ่ะต่อไปนะครับหลายคนถามบอกว่าแล้วกระดูกทับเส้นล่ะทำได้ไหมไม่ใช่หมอนรองกระดูกทับเส้นนะจ่ากระดูกทับเส้น ผมตอบว่าทำได้ครับผมตอบอ้างอิงจากคอมเมนต์นะครับที่เขามาลงให้หลายๆคนนะว่าเขาเป็นกระดูกทับเส้นแล้วเขาทำท่าผมเขาก็หายเพราะฉะนั้นทำได้นะครับทำได้เลยนะครับสำหรับที่ไม่ควรทำนะกระดูกพรุน กระดูกพรุนเนี่ยไม่ควรทำเพราะมันพรุนแล้วทำไปอาจจะแย่กระดูกเสื่อมทำได้ไหมได้ผมตอบอ้างอิงจากใต้คอมเมนต์นะกระดูกพรุนกับกระดูกเสื่อมไม่เหมือนกันนะกระดูกเสื่อมทำได้นะครับ เพราะคนที่เป็นกระดูกเสื่อมแล้วทำแล้วดีขึ้นเขามาตอบให้ใต้คอมเมนต์ผมหยิบตรงนี้อ้างอิงขึ้นมาพูดนะครับ อ่ะต่อไปหมอนรองกระดูกเสื่อมทำได้ไหม ผมเห็นนายแพทย์บางคนบอกห้ามทำ หมอนรองกระดูกเสื่อมผมเห็นนายแพทย์บางคนบอกห้ามทำผมจึง พูดตามที่นายแพทย์ท่านนั้นพูดนะว่าไม่ควรทำ โอเคไหม ของกินนะอะไรบ้างที่กินได้กินไม่ได้ คือจริงๆกินได้หมดเลยครับท่านผู้ชมนะกินได้หมดเลยแต่อะไรที่เราปวดอยู่แล้วเราไปกินมันจะแสลงเนี่ย มันก็ชัดเจนนะฮะถ้าเรามีอาการปวดกล้ามเนื้อปวดอะไรก็ตามนะโบราณว่าไว้ครับสิ่งที่ห้ามกินก็คือกรดยูริกเช่นหน่อไม้ กระถิน ปลาร้า อะไรพวกนี้ สะเดา ชะอมที่มันมีกรดยูริกอยู่ข้างในห้ามกิน มันจะปวดมากขึ้นนี่คือคนโบราณว่าไว้นะครับหรือจะเป็นพวกโซเดียมทั้งหลายกินเข้าไปก็ไม่ดีเช่น โซเดียมมาจากอะไรขนมขบเคี้ยวมันจะเขียนว่าโซเดียมนะโซเดียมกินมากๆไม่ดีต่อกระดูกนะครับเพราะฉะนั้น ข้อห้ามก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับของกินนะครับน่ากินได้หมดแล้วครับนะครับ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะผมขอให้ทุกชมนะครับ สู้นะครับอย่าไปท้อนะครับถ้าเกิดใครท้อไม่มีกำลังใจที่อยากจะทำ อ่านคอมเมนต์เยอะๆนะครับดูคลิปบ่อยๆแล้วท่านผู้ชมจะมีกำลังใจที่อยากจะต่อสู้นะครับอยากจะหายเหมือนคนอื่นที่เขามาลงคอมเมนต์กันเต็มเลยไหมเขาหายบางคนนะท่านผู้ชมนะ เป็นพระเนาะพระท่านหนึ่งนะเป็นนะโอ้โหเป็นมา30 ปีไม่หายนั่ง ทำวัดอะไรไม่ได้เลยพอทำท่าผมเนี่ยนะ8 เดือนใช้ระยะเวลาในการทำและรักษา8 เดือนครับหลวงพ่อท่านนี้นะหายกลับมานั่งทำวัดได้หายทรมาน เป็นไงท่านอายุ70 กว่าแล้วนะยังสู้ยังหายได้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอายุไม่มากไม่ถึง70หายแน่นอนหาย 100% นะขอให้ท่านผู้ชมนั้นมี จิตใจมุ่งมั่นที่อยากจะหายแล้วก็มีความอดทนต่อความเจ็บปวดในระยะเริ่มแรกที่ทำให้ได้นะครับท่านผู้ชมหายแน่นอนนะครับสู้ๆนะผมเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วเจอผมได้ทุกๆอาทิตย์ผมจะลงคลิปทุกอาทิตย์นะครับผมไม่ได้มีแค่หมอนรองกระดูกนะคลิปรักษานะครับผมยังมีหมอนรองกระดูกคอใครที่เป็นหมอนรองกระดูกคอนะ มึนหัวปวดบ่าปวดคอชาแขนชามือนี่นะ ผมมีวิธีรักษากดติดตามก่อนแล้วเข้าไปดูได้นะครับเข่าเสื่อมปวดเข่าเดินไม่ได้เข่าบวมน้ำใต้เข่าผมมีวิธีรักษากดไปดูใต้คลิปได้ มีแต่ก่อนจะเจอต้องกดติดตามก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมือล็อกนิ้วล็อก มีหมด เอ็นหัวไหล่ฉีกไหล่ล็อกไหล่ติดผมมีวิธีรักษาหมดเป็นวิธีรักษาด้วยตัวเองล้วนๆไม่ต้องพึ่งพาใครสักคนทำเองที่บ้านเห็นผล 100% ถ้าคุณทำสำเร็จ เข้าไปดูได้นะครับ และอันสุดท้ายที่ผมฝากไว้นะครับ โรคซึมเศร้า มาแรงมากโคตรแรงนะครับในยุคนี้ผมมีวิธีรักษาเข้าไปดูกดติดตามแล้วเข้าไปดูครับโรคซึมเศร้าคุณหายแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีด้วยนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับผมครับ